1ตบมือ 2ตบข้างหน้าผาก 3ตบบนศีรษะ 4ตบข้างศีรษะ 5ตบหน้าผาก 6ตบหลังศีรษะ 7ตบหน้า 8ตบท้ายทอย 9ตบใต้คาง 10ตบอก 11ตบไหล่ 12ตบรักแร้ 13ตบข้อศอก 14ตบหลังมือ 15ตบท้อง 16ตบหลัง 17ตบเอว 18ตบขาบน 19ตบขาล่าง 20ตบขาทั้งหมด 21ตบมือ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง